วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันในสวนถั่วฝักยาวนะคะ เป็นไงคะวันนี้บรรยากาศ เกษตรกรแท้ๆเลยนะคะ
เมื่อกี้
ปลูกใช้เวลาประมาณกี่เดือนที่ถึงเก็บได้ เก็บผลผลิตได้
นับตั้งแต่วันปลูกอะนับไปสี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวันถึงเก็บได้เลย
ใช่เริ่มเก็บได้เริ่ม
หน้าที่แก่งกระจานครับ ถั่วสดๆจากสวนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีพนักงานของลูกค้ามาเก็บตอนเช้านะครับ เพื่อที่จะเก็บแล้วก็คัดแยก แล้วก็มีรถมารับที่บ้านเลย มันเป่งเต็มที่แล้ว
ใช่อ่ะอันนี้พอดีอันนี้คือพอดีสวยเลยอันเนี้ย
อืม
ส่วนตัวผมมาสองคัน
สองคัน
ส่วนตัวผมเองสองคันแล้วก็ที่บ้านก็เตี่ยก็ใช้อิซูซุ พี่ชายก็อิซูซุและนี่น้องน้อง น้องเขยก็อิซูซุใช้ใช้อิซูซุทั้งครอบครัว
อ๋อ คือใช้ตั้งแต่รุ่นรุ่นพ่อยันรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลน
ถูกต้อง โอ้แน่นอนอยู่แล้วอิซูซุประหยัดน้ำมันอยู่แล้วใช้ไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลย
ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำไร่ปลูกถั่ว ยังไงก็ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผมครับ
สวัสดีครับ